นายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อราชาเป็นสง่าแห่งแคว้นภาพที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีทรงเสด็จร่วมงานพระบรมราชาภิเษกของพระเจ้าชาร์ลที่สามแห่งสหราชอาณาจักรและมีการถ่ายทอดสดพระราชพิธีให้ได้ชมสร้างความปลื้มปิติต่อผู้ชมชาวไทยที่ในหลวงและพระราชินีของไทยอยู่ท่ามกลางพระมหากษัตริย์จากทั่วโลกและทรงสง่างามพระราชินีทรงพระสิริโฉมภาพชาวไทยในอังกฤษได้มาร่วมเข้าเฝ้ารับเสด็จยืนยันให้คนไทยในประเทศเห็นว่าคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็สามารถแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ได้ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระเจ้าชาร์ลที่สามมีขึ้นในวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยพระราชพิธีมีขึ้นในเวลา สิบสองนาฬิกาสองนาทีตามเวลาอังกฤษหรือเวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาทีตามเวลาของไทยซึ่งเป็นนาทีที่พระเจ้าชาร์ลที่สามทรงสวมพระมงกุฎเซนต์เอ็ดเวิร์ดมีอายุเก่าแก่ สามร้อยหกสิบ ปีตามด้วยประโยค God Save the King หรือทรงพระเจริญดังกึกก้องไปทั่วมหาวิหารท่ามกลางประจักษ์พยานและพระราชอาคันตุกะกว่า สองพันสามร้อย คนซึ่งการสวมพระมงกุฎถือเป็นการสถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแห่งราชวงศ์อังกฤษอย่างเป็นทางการ จากนั้นก็ตามด้วยพระราชพิธีอื่นๆซึ่งล้วนเป็นพระราชพิธีโบราณที่ทำกันต่อมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปีรวมทั้งพิธีถวายความจงรักภักดีของเจ้าชายวิลเลียมเจ้าชายแห่งเวลส์ที่ทรงเข้าไปจุมพิตที่แก้มหรือพระปรางของพระราชบิดาขณะกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณซึ่งกลายเป็นหนึ่งในภาพที่น่าประทับใจของผู้ชมจำนวนมากส่วนพระราชินีคามิล่าก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีด้วยการถวายการสวมพระมงกุฎควีนแมรี่แต่พระราชพิธีเรียบง่ายและสั้นกว่าของพระเจ้าชาร์ลที่สามสำหรับพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกซึ่งใช้เวลาทั้งสิ้นสองชั่วโมงกว่าๆถือเป็นพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีนับแต่พระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองในพระราชพิธีครั้งนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยและเหมาะกับยุคสมัยมากขึ้นรวมทั้งมีการเชิญผู้นำศาสนาต่างๆมาเข้าร่วมพิธีเป็นครั้งแรกและมีการเชิญนักบวชหญิงมามีส่วนร่วมในการประกอบพระราชพิธีเป็นครั้งแรกด้วยนอกจากนี้ยังมีการเชิญชวนประชาชนทั่วไปให้กล่าวคำแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่เป็นครั้งแรกเช่นกันพระราชพิธีครั้งนี้ยังมีการถ่ายทอดสดทางทีวีเป็นครั้งที่สองของอังกฤษแต่เป็นครั้งแรกสำหรับการถ่ายทอดผ่านทีวีสีและเป็นการสตรีมออนไลน์เป็นครั้งแรกหลังเสร็จสิ้นพิธีที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์พระเจ้าชาร์ลที่สามและพระราชินีคามิล่าและสมาชิกราชวงศ์ได้เสด็จกลับไปยังพระราชวังบักกิงแฮมท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่สามารถทำให้จำนวนพสกนิกรและชาวต่างชาติที่มาร่วมเฉลิมฉลองแสดงความยินดีและต้องการมีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ลดลงไปเลย หลังจากเสด็จกลับถึงพระราชวังบักกิงแฮม พระเจ้าชาร์ลที่สามและพระราชินีคามิลล่าได้เสด็จออกสีหบัญชร ทักทายประสงค์นิกรตามประเพณีที่ยึดปฏิบัติกันมา รวมทั้งชมการแสดงการบินผาดแผลงของทุกเหล่าทัพ รวมทั้งการแสดงชุด The Red Arrow ของกองทัพอากาศ แต่จากสภาพอากาศที่ไม่ดีทำให้ต้องลดเวลาการแสดงลง ขณะที่การเสด็จออกสีหบัญชร มีขึ้นท่ามกลางการจับตามองว่าจะมีใครที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมบ้าง ซึ่งสมาชิกราชวงศ์ที่ได้เข้าร่วมประกอบด้วยเจ้าหญิงแอน เจ้าชายวิลเลียม เจ้าหญิงเคท พร้อมพระโอรสและพระธิดา เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดและเจ้าหญิงโซเฟีย และยังมีสมาชิกครอบครัวของพระราชินีคามิล่าร่วมอยู่ด้วย แต่ปรากฏว่าไม่มีเจ้าชายแฮร์รี่และเจ้าชายแอนดรูว์ ซึ่งรายงานเผยว่าทั้งสองพระองค์ไม่ได้รับเชิญ โดยเจ้าชายแฮร์รี่นั้นได้เสด็จขึ้นรถยนต์พระที่นั่ง จากมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ หลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกไปยังสนามบินทันทีเพื่อกลับสหรัฐ ทั้งนี้นักวิเคราะห์ชี้ว่าการเสด็จออกสีหบัญชร ถือเป็นการส่งสัญญาณสำคัญที่จะบอกว่าภายใต้รัชสมัยของกษัตริย์พระองค์ใหม่ จะมีใครที่ได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติพระราชภารกิจบ้าง สมาชิกราชวงศ์ที่ได้รับเชิญให้ร่วมเสด็จออกสีหบัญชร จึงล้วนเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายในการปฏิบัติพระราชภารกิจทั้งสิ้น